ช่อง Alan Tjbwkzs มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่ Alan Tjbwkzs Fanpage Sponsored by โอมิยาเกะช็อป สินค้าของเล่นมือหนึ่งและมือสองราคาสุดประหยัด ซื้อง่ายส่งไวที่โอมิยาเกะช็อป เกมดีเกมดัง สินค้าเกมคอนโซลมือหนึ่งและมือสองราคาประหยัดตังค์ ซื้อง่ายส่งไวที่เทมเกม หมายเลข เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด วัตถุ คลาส ยูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด นั้น มีความเป็นอันตรายในทางชีวภาพเป็นอย่างมาก และให้มีการใช้มาตรการกักกันทุกอย่างกับมัน มาตรการการเผาและการฉายรังสีจะถูกนำมาใช้ในกรณีที่มีเหตุการณ์ทางการเมือง หรือกับทางกองทัพ ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการทำลายอาคารสถานที่ ตัดไฟ หรือให้มีการเข้ารหัสสัญญาณติดต่อส่วนตัวกับพนักงาน หรือการติดต่อสื่อสารในช่องทางอื่นๆ ในระยะเวลาที่กำหนดให้ก็คือ แปด ชั่วโมง ซึ่งระยะเวลากักกันสำหรับพนักงานที่ออกมาจากอาคารติดเชื้อก็คือ สี่ เดือน หากมีการละเมิดใดๆเกิดขึ้น มาตรการการเผาและการฉายรังสีจะถูกนำมาใช้ทันที รายละเอียด เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด นั้น เป็นตัวอย่างของสารทางชีวภาพที่มีความซับซ้อนสูง ซึ่งตัวอย่างที่ถูกเก็บเอาไว้จะรู้จักกันในชื่อ จี ทู การศึกษาวิจัย เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด นั้น เป็นความลับระดับสูง และวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อป้องกันการวิจัยที่นำไปสู่การสังเคราะห์ตัวของ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด ในอนาคต ซึ่งลักษณะ พีออน ของ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด มีดังนี้ หนึ่ง ติดต่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ทำให้ตายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ติดต่อผ่านทางเมือกหรือของเหลวจากร่างกายได้ทั้งหมด สี่ อยู่ได้โดยไม่ต้องอาศัยอากาศหรือน้ำ อาการของการติดเชื้อ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด ที่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ภายใน สาม ชั่วโมงหลังจากสัมผัสมันดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ มีไข้ขึ้นสูง และเกิดภาวะสมองเสื่อมขั้นรุนแรงในเวลาต่อมา สอง จะมีอาการโคม่าประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงภายหลังจากการติดเชื้อ และ สิบสอง ชั่วโมงหลังจากสมองเสื่อม ซึ่งอาการนี้ได้ถูกพิจารณาแล้วว่าทำให้เกิดการเสียชีวิต สาม เซลล์ผิวหนังและเซลล์กล้ามเนื้อจะเริ่มตายไปในทีละส่วน คล้ายกับการเน่า ซึ่งสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในเนื้อเยื่อนั้นจะทำงานในรูปแบบเดิมและมีความยืดหยุ่นสูง สี่ เซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีออกซิเจนสูง ทำให้การไหลเวียนเลือดช้าลง ทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงขึ้น ห้า ระบบประสาทและกล้ามเนื้อล้มเหลว นานหลายชั่วโมง หก การเผาผลาญอาจลดไปสู่ระดับที่ต่ำที่สุด ทำให้ผู้ติดเชื้ออยู่รอดได้นานกว่า สิบ ปี โดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลย เจ็ด เลือดมีความหนืดสูง จนแทบจะไม่ไหลออกมา หากได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงหรือถูกแทง แปด ระบบการควบคุมสมองถูกทำลาย ทำให้ไม่มีความรู้สึกนึกคิด เก้า ร่างกายจะปรับให้เข้ากับสมองที่เหมือนตายแล้ว โดยจะไม่ทำกิจกรรมใดๆเลย ยกเว้นแต่เดิน และกิน และจะใช้เสียงและกลิ่นในการเข้าหาเป้าหมาย สิบ หากได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง หรือส่วนศีรษะ ก็จะทำให้ตายได้ มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่า เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ แปด นั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติบนโลก ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มีความพยายามร่วมกับ ยู เอส เอส อาร์ ในการค้นหา จี ทู และทำลาย เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ แปด แต่ในภายหลังพวกเขาได้ถูกเจรจาต่อรอง และ เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ แปด ก็ได้อยู่ในความดูแลของรัสเซียนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภาคผนวก เอส ซี พี ห้าศูนย์ศูนย์ สามารถรักษาการติดเชื้อจาก เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้ แม้ว่าจะอยู่ในระยะสุดท้ายก็ตาม จบการบันทึก